กระบวนการซุปเปอร์จูน แบบสายฟ้าแลบ ที่พวกเราทุกคนกำลังเข้าสู่ ประสบการณ์ ของการฝึกฝนกับการเรียนรู้นี้ คือกระบวนการ ของการเชื่อมต่อ ที่จิตใต้สำนึก กำลังเข้าสู่การต่อวงจรพิเศษ กับจักรวาล ในระดับที่ 4 ซึ่งแน่นอนในระดับนี้ มันคือการเข้าถึงความรู้สึก ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงทางจิตวิญญาณ มันเป็นความรู้สึก ของการเติบโตของเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตที่มันกำลังงอกงาม ในพื้นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุ และสารอาหาร มันทำให้ต้นไม้ ได้เติบโตขึ้นและอย่างรากลึกลงสู่พื้นดิน และในขณะเดียวกันก็ ผลิกิ่งก้านดอกใบ ให้เราได้สัมผัส กับความเติบโต สัมผัสกับ ความหลากหลายแห่งชีวิต ที่เรากำลังสรรสร้างตัวเอง ออกจากความคิด ที่มุ่งมั่นอยู่ในดวงวิญญาณความคิดที่ทำให้เราเป็นพลังชีวิตในตัวการกำหนด ชีวิต ที่จะได้รับรู้ถึงระดับของสติปัญญา รับรู้ถึงความจริงที่เหนือกว่า มันเป็นความรู้สึก ที่เรากำลังรู้สึก กับจิตวิญญาณของเราอย่างลึกซึ้ง เป็นความรู้สึก ที่เราจะเข้าถึงสภาวะของผู้สร้าง ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ความสุขสงบ และความเข้มแข็ง สภาวะของการเชื่อมต่อนี้ คือสภาวะ ที่เรากำลังค้นพบ พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ภายในตัวเราเองอย่างแท้จริง นั่นเป็นพลังอำนาจ ที่สั่นสะเทือนเหมือนสายลม ที่กำลัง กรรโชกอยู่ใน ธรรมชาติ เหมือนก้อนเมฆที่กำลังล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า เหมือนหยดหยาดฝน ที่กำลัง โปรยปลายลงสู่พื้นพิภพเพื่อให้ความชุ่มเย็น แก่สรรพชีวิต และมวลมนุษย์ สิ่งที่เราต้องการในวันนี้ก็คือการค้นพบขุมทรัพย์ ที่อยู่ในก้นบึ้ง ของดวงวิญญาณของเราขุมทรัพย์ที่เต็มไปด้วยความชันฉลาด ขุมทรัพย์ ที่เราจะรู้สึกว่า เรากำลังเข้าถึง ความล้ำลึกของชีวิต เหมือนที่พระคัมภีร์ไบเบิล ที่เคยกล่าวว่ามนุษย์จะเป็นไปดังความคิดที่เขามีอยู่ในหัวใจ ใช่ มนุษย์จะเป็นไปดังความคิดที่เขามีอยู่ในหัวใจ และมนุษย์จะกลายเป็นสิ่งที่เขาคิดชีวิตของมนุษย์ ถูกสร้างขึ้นจากความคิดของเขาเอง มนุษย์คือผลผลิต ของสิ่งที่เขาคิดถึงตลอดทั้งวัน นักปราชญ์ผู้รู้มากมาย ที่ต่างก็ยืนยันว่า ความคิดนั้น คือชีวิตของคุณ ในไม่ช้า ไม่ช้าก็เร็ว ความคิด ที่มันได้รับการ สนับสนุนได้รับการตอบสนอง จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ ที่งดงามดังที่เราปรารถนานั่นเอง ดังนั้นคือการเรียนรู้ความคิด เรียนรู้กระแสจิตอยู่ตลอดเวลา มันคือการบอดหว่านเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต ที่แข็งแกร่ง และเติบโตขึ้นท่ามกลาง กาลเวลา ความรู้สึก ที่เรากำลังหมั่นกำจัดความคิดที่ไม่บริสุทธิ์ ที่เรากำลังละลายความโลภความอิจฉาความริษยา ความตระหนี่เหนียว ความสับสน หรือแม้แต่ความน้อยเนื้อต่ำใจออกไปให้หมดสิ้น เพื่อที่จะเข้าถึงความรู้สึก ของหัวใจที่ทรงพลัง อะไรก็ตามที่เป็นความคิดที่ไร้ประโยชน์ และทำให้เราเสียเวลา หรือทำให้เราติดกับตัวเอง จนทำให้มันเป็นผลลัพธ์หรือผล การกระทำที่เลวร้าย อันเกิดจากความมักง่ายหรือการเห็นแก่ตัวของเรา จะต้องได้รับการสลายละลายออกไป เหมือนก้อนน้ำแข็งที่ละลายกลายเป็นน้ำ ในที่สุด ที่เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของ อนุภาพของพลังงานของความร้อน ของ ปัจจัยแวดล้อม กระบวนการซุปเปอร์จูน แบบสายฟ้าแลบในระดับที่ 5 นี้ คือกระบวนการ ของความรู้สึกที่เราจะไม่อนุญาตให้เมล็ดพันธุ์ของความคิดชั่วร้าย หรือความรู้สึกที่ขัดแย้งจนจิตวิญญาณของเราต้องเศร้าหมอง ความคิดที่มันหยาบช้า อารมณ์ที่มันทำให้เราสะสมความโกรธความโลภความหลง หรือแม้แต่กระทั่งความเกลียดชัง ที่เกิดขึ้น จากหัวใจที่คับแคบ จากจิตวิญญาณที่เจ็บป่วย ที่มันกำลังสร้างเงื่อนไข เพื่อทำให้เรา ทุกคน เกิดความคิดลบที่จะไปเบียดเบียน หรือทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว จนถึงขั้น ไป สร้างความเดือดร้อนหรือความรำคาญใจให้กับคนอื่น ดังนั้นตัวตนที่แท้จริงของเราในด้านที่ดีที่สุดจะต้องถูกสั่นสะเทือนออกมา จากการเชื่อมต่อในกระบวนการของการต่อวงจรในระดับที่5ที่เราต่อวงจรกับจักรวาล นี่เป็นความรู้สึก ที่เรากำลังรดน้ำพรวนดินกำลังใส่ปุ๋ยกำลังประคบประหงม ต้นไม้แห่งชีวิตของเรา ให้มันผลิบาน และเติบโตขึ้น ท่ามกลางดอกผล ที่มันงดงาม และมีชีวิตชีวา ความปรารถนาเช่นนี้ล่ะ ที่จะขจัดปัดเป่า ความเกียจคร้าน ความอ่อนแอ หรือแม้แต่ความโลภ ที่มันคอยเข้าครอบงำเรา เพื่อเรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัว เพื่อเรา มีชีวิตดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดเท่านั้น ดังนั้นมันไม่คู่ควรกับชีวิตของเรา มันไม่ สอดคล้องกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา เราจึงต้องเข้าสู่กระบวนการของการต่อวงจรของ ซูเปอร์จูนในระดับที่5ที่เราเรียกว่าการจูนจิตกับจักรวาล มันเป็นการจูนเพื่อเราได้เข้าถึง จิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง ถึงการ เอาชนะโชคชะตาฟ้าดิน ที่เรานี่แหละเป็นต้นเหตุ ของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่มันจะเกิดขึ้นหรือเป็นผลลัพธ์ที่เราจะได้รับจาก เหตุปัจจัย จากการกระทำของเรานั่นเอง กฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction กำลังสั่นสะเทือน จิตวิญญาณของเราเข้าไปอย่างลึกซึ้ง ฝังรากเข้าไปจนถึงแก่นแท้ของชีวิตของเรา ที่จะทำให้เรา รู้สึก ถึงหัวใจที่มันร้อนเผา ถึงจิตวิญญาณที่มันซาบซ่าน มี ชีวิตชีวา มันเป็นความรู้สึก ที่เราจะต้องเรียนรู้กฎแห่งความจริง ที่เกิดขึ้นจากการคิดคำพูดการกระทำ ที่มันไม่แปรผัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้หัวใจที่มันยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างสรรค์ กระบวนการแห่งชีวิต ที่เต็มไปด้วยความสลับซับซ้อน ให้เต็มไปด้วยความสมดุลและความงดงาม เมื่อนั้นจงรู้เถอะว่า เรากำลังชำระล้างกระแสจิตของเรา ให้เข้าสู่สภาวะของ ความตื่นรู้ที่บริสุทธิ์ และไร้ขีดจำกัด โลกภายนอกไม่มีวันที่จะ ปั่นป่วน หรือเหนี่ยวรั้งครอบงำเราได้ เมื่อโลกภายในของเราเติบโตและแข็งแกร่งดุจดังเมล็ดพันธุ์ที่มันกำลังทะลุทะลวง รากใบของมันและเติบโตขึ้นท่ามกลางคืนวัน ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ที่สมบูรณ์แบบ วินาทีนี้ คือวินาทีที่เราจะเลิกคร่ำครวญ วินาทีนี้คือวินาทีที่เราจะเลิกกล่าวโทษไปเสียทุกอย่าง กล่าวโทษไปเสียทุกอย่าง มันคือวินาทีของการเริ่มต้นใหม่ ที่เราจะมีชีวิตอย่างลึกซึ้งชีวิตอย่างแท้จริง ชีวิตที่เข้าใจกฎแห่งพลังงานชีวิต ที่ต้องขับเคลื่อนดวงวิญญาณของเราให้เข้าสู่ย่านความถี่ หรือร่องน้ำ ของความสุข ของความสงบและของความ มีชีวิตชีวาเพราะสิ่งเหล่านี้คือความอิ่มเอมของชีวิต ที่จะดึงดูดทรัพย์สมบัติเงินทองความร่ำรวยหรือทุกสิ่งทุกอย่างมาสู่ชีวิตของเรา วิธีการ ที่เรากำลังสื่อสารกับจิตใต้สำนึกผ่านจักรวาลในกระบวนการซุปเปอร์จูนระดับที่5นี้และระดับที่4ที่กำลังเรียนอยู่ในระดับนี้ คือการเข้าถึงเนื้อแท้แห่งชีวิต ผ่านจิตวิญญาณ ที่ไม่มีวันเสื่อมสูญ จิตวิญญาณที่มันเป็นพลังงาน ในการค้ำจุนโลกใบนี้ให้สมดุล จิตวิญญาณที่เราเป็นส่วนหนึ่งกับธาตุรู้ของจักรวาล ที่ทำให้เกิด กระบวนการแห่งผลลัพธ์ที่แสนมหัศจรรย์ จิตวิญญาณ ที่กำลังเรียนรู้ ประสบการณ์ที่หลากหลาย และกำลังวิวัฒน์ ไปสู่ เป้าหมายและวัตถุประสงค์ ที่ดวงวิญญาณของเราปรารถนานั่นเอง ความมุ่งมั่นความกล้าหาญ ความคิด ด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานและความกระตือรือร้น จะก่อให้เกิดอุปนิสัยแห่งความขยันหมั่นเพียร จะทำให้เรา มีความคิดที่สุภาพ และอ่อนโยน มีน้ำใจ และมีความสงบสุข อยู่ในตัวเอง กระบวนการของการเชื่อมต่อซุปเปอร์จูนในมิติที่5นี้ ที่เรากำลังเข้าสู่การจูนระบบพิเศษ ของการต่อพลังงานจักรวาลหรือ Spiritual Consciousness หรือ Universal Energy พลังงานจักรวาลในระดับที่4คือความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับจิตใต้สำนึกของเราอย่างลึกซึ้ง สัมผัสกับชีวิตของเรา ที่มันเปี่ยมล้นไปด้วยพลังงานแห่งชีวิตที่เต็มไปด้วย ทางเลือกใหม่ ใช่ชีวิตทางเลือก จิตวิญญาณ ที่เต็มไปด้วย สภาวะที่สูงส่ง เพื่อทำให้เราบรรลุถึงประสบการณ์ที่สุดยอดนี้ เราจะต้องรู้สึกกับจิตใต้สำนึกของเราอย่างลึกซึ้ง รู้สึกกับพลังอำนาจอันมหัศจรรย์ ของจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง สัมผัส ความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราเอาชนะตัวเอง เอาชนะใจตัวเองไงเอาชนะความรู้สึกบางอย่างที่มันคอยบีบคั้น กดดัน ควบคุมครอบงำเรา ให้เต็มไปด้วยความกลัว แต่เมื่อเรา ปล่อยวางความคิด และเป็นอิสระจากสิ่งรบกวนได้ แต่ทุกคนจะรู้สึกกับพลังอำนาจอันลึกลับของจิตใต้สำนึก ที่มันเกิดอานุภาพ ที่ทรงพลัง อย่างมหาศาล จนเรารู้สึกถึง การเปลี่ยนแปลง ถึงความแข็งแกร่ง ถึงความรู้สึก ที่แท้จริง ที่เต็มไปด้วยคุณค่า และเป้าหมายที่สูงส่ง ซึ่งรอคอยให้เรา ก้าวเดินไปสู่ หนทางแห่งความเป็นผู้พิชิตนั้น ใช่ กระบวนการ ของการเชื่อมต่อ ในมิติที่5นี้ คือการตอกย้ำปณิธาน ของพวกเราทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้ ว่าตราบใดก็ตามที่เรายัง ไม่เปลี่ยนแปลงความคิด ผลลัพธ์หรือทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะคงเดิมไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ถ้าเราต้องการผลลัพธ์ที่สุดยอด เราก็ต้องค้นพบ วิธีการที่ยอดเยี่ยม เราต้องค้นพบอัลกอริทึม วิธีการที่สุดยอดที่สุด ที่จะทำให้เราสามารถ วางใจในความคิดนั้นวางใจในกระบวนการนั้นที่จะเปลี่ยนแปลงขั้วความคิดไปสู่สภาวะใหม่ เพื่อผลลัพธ์หรือความสำเร็จที่เราปรารถนา ใช่ มันคือการจูนกระแสจิต ที่เราจะต้องเอาชนะความคุ้นเคย โลกใบเก่า ที่หลายคน ใช้ชีวิตเหมือนแรงงานทาสและโดนกดขี่ไปวันๆโลกใบเก่า ที่เราติดกับอยู่กับความยุ่งเหยิงวุ่นวาย ที่เรายอมจำนนต่อเงื่อนไขและสภาวะแวดล้อม จนทำให้เรา ถูกครอบงำอย่างสิ้นเชิง ขณะนี้ เรากำลังเอาชนะความรู้สึก นั้น ความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกอ่อนแอความรู้สึกที่ทำให้อัตตาของเรา มันยอมจำนนกับความเจ็บปวด หรือความล้มเหลว ของฝันที่พิเศษที่สุดในขณะนี้ที่เรากำลังรู้สึกนั่นก็คือทางเลือกใหม่ที่เกิดขึ้นจาก Ascension จากการยกระดับความคิดของเราในระดับของการจูนจิตซุปเปอร์จูน ในระดับซุปเปอร์จูนระดับที่4นี้ เราจะรู้สึก กับชีวิตที่มันเป็นวิถีทางที่ยิ่งใหญ่ เราจะรู้สึกกับศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวเราเอง เราจะสัมผัสกับความรับรู้ ที่ลึกซึ้งและยอดเยี่ยมที่สุด จักรวาลกำลังต้อนรับ ให้เราทุกคนสู่สภาวะใหม่ สภาวะของโลก ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ สภาวะของ ชีวิตที่ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ตามศักยภาพและสิ่งที่เขาปรารถนา เขาสามารถใช้ชีวิตอย่างสุจริต เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตด้วยความรักและความสุข เพื่อดึงดูดความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันคือความมั่งคั่งร่ำรวยที่เกิดขึ้น จากหัวใจที่ยิ่งใหญ่นั่นเอง มันคือความรู้สึก ที่เรากำลัง ยกระดับความคิดของเรา จากความเชื่อผิดๆ ไปสู่การเรียนรู้ ขนขวาย หาความจริงที่เหนือกว่า ที่ทำให้เราได้สัมผัสกับวิธีการ ที่สุดยอดที่สุดที่เราเรียกว่าอัลกอริทึม New Life ชีวิตใหม่ ที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ความมักใหญ่ใฝ่สูง ไม่จำเป็นต้องสำเร็จมันด้วยสำเร็จกับมันด้วยความทะเยอทะยาน แต่มันเกิดขึ้นจากหัวใจที่มันยิ่งใหญ่ ที่เรากำลังไขว่คว้าความสำเร็จจากสติปัญญาที่ล้ำเลิศของเรา ที่กำลังเข้าถึงพลังอำนาจของชีวิต ผ่านจิตใต้สำนึกที่ลึกซึ้ง ที่มันได้เกิดขึ้น กับจิตวิญญาณของเรา เป็นความรู้สึก ของคนที่ ไม่หลงไหลในอำนาจ ไม่ติดยึด อยู่ในลาภยศ อยู่ในลาภยศ สรรเสริญสมบัติใดๆทั้งหลายในโลก เขาเพียงแค่มีชีวิตอยู่ เพื่อดำรงไว้ซึ่ง ความวิเวกความสงบและความตื่นรู้ของชีวิตอย่างลึกซึ้ง ชีวิตที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละ และเห็นผลประโยชน์ส่วนรวม มากกว่า ผลประโยชน์ของตัวเอง มันคือความรู้สึก ที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน เมื่อเราค้นพบ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของเรา เมื่อเราค้นพบ ความสำเร็จ ที่มันทำให้ ฟ้าดินต้องสั่นสะเทือน ที่มันเป็นความใฝ่ฝันยิ่งใหญ่ที่นักเดินทางทางจิตวิญญาณทุกคน Spiritual The Spiritual Traveler จะได้สร้างสรรค์โลกใหม่นี้ ให้กลายเป็นสวงสวรรค์สำหรับมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักประพันธ์ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปินไม่ว่าเราจะเป็นนักบวชกวี นักธุรกิจ มนุษย์เงินเดือน มหาเศรษฐี นายทุนนักเล่นหุ้น หมอ บุคลากรทางการแพทย์วิศวะทนายความ ทหารนักการเมือง หรือแม้กระทั่งรัฐบาล ชนชั้นปกครอง สิ่งที่เราต้องมีในเวลานี้ก็คือ การยอมรับความจริง ขั้นสูงสุด ว่าโลกนี้ เต็มไปด้วย สิ่งที่มีความหมาย และงดงามสำหรับมนุษย์ทุกคน เพียงแค่เราเข้าถึงความงดงามที่ก่อกำเนิดในหัวใจของเราเพียงแค่เรา เริ่มต้นที่จะใช้ชีวิต ด้วยหัวใจที่มันมีความหมาย ด้วยหัวใจที่มันสว่างไสว ด้วยความรู้สึก ของสำนึกที่เต็มไปด้วยความรักและความยุติธรรม เมื่อนั้นเราจะเข้าถึง พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ทั่วทั้งจักรวาล ทำให้เราเข้าถึง ชีวิต ที่สูงส่ง ซึ่งเราปรารถนามันมานานแสนนาน สัมผัสกับลมหายใจและคลื่นความถี่พิเศษนี้ เพื่อเข้าถึงพลังของการจูนซุปเปอร์จูน ในระดับที่ 4 มันเป็นการจูน เพื่อให้เรารู้สึก ถึงพลังชีวิต ไลท์ไวทาลิสพลังแห่งจิตวิญญาณของเรา ที่มันกำลัง เปล่งประกาย สั่นสะเทือน ออกจากจิตวิญญาณของเรา มันเป็นความรู้สึก ที่เราได้สัมผัส กับ พลังอันนิ่งสงบ จิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยพลังชีวิต ที่ลึกซึ้ง ในความเงียบนี้ คือพลังงานที่มันกำลังแผ่กว้างออกไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุดในความสงบและความวิเวกนี้คือพลังของดวงวิญญาณและสติ หรือสมาธิ ที่กำลังผลิบาน เพื่อเชื่อมโยง กับความรู้ที่ไร้ขีดจำกัดทั่วทั้งจักรวาลผ่าน อาคาเชีย เรคคอร์ด หรือบันทึกแห่งฟ้า ที่กำลังไขปริศนาของชีวิตของเรา ที่กำลังน้อมรับที่กำลัง อะไรที่กำลังเฉลิมฉลอง ที่กำลังเฉลิมฉลองภารกิจที่ยิ่งใหญ่ร่วมกับเราภารกิจที่จะมีสักกี่คนเชียว ที่จะอนุญาตให้ตัวเอง ได้ค้นพบชีวิตที่ยิ่งใหญ่ จะมีสักกี่คนบนโลกนี้ ที่จะรู้ว่าไม่ว่าอะไรที่ก็ตามที่เกิดขึ้นในโลกในดาวเคราะห์ดวงนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียนและวิธีการของจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตของการแพร่ระบาดไวรัส หรือการเกิด ภัยพิบัติ หรือสิ่งที่โลก ได้เผชิญกับ ความเลวร้ายครั้งแล้วครั้งเล่า ล้วนแล้วแต่มีเป้าหมาย อินไซต์ ที่อยู่เบื้องหลังเสมอ เบื้องหลังก็คือมันคือการยกระดับจิตวิญญาณของมนุษย์มันคือการปลุกสำนึกรู้ที่สูงส่งของมนุษย์ ให้ค้นพบ พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของตัวเองในการกำหนดโชคชะตาชีวิต ในการลิขิตชีวิตของเราเอง ในการเข้าถึง พลังอำนาจ ที่ล้ำเลิศ และแสน มหัศจรรย์ของพวกเราทุกคน นี่คือสภาวะ ที่มันได้เกิดขึ้นแล้ว กับพวกเราทุกคนในขณะนี้ เป็นภาวะ ที่เรากำลังสัมผัส กับ กระบวนการแห่งการเชื่อมต่อของพลังงานจักรวาล ผ่านสำนึกของแสง Spiritual Language ผ่านการเชื่อมต่อของจิตใต้สำนึก Subconsciousness Evolution ซึ่งทั้งหมดคือการต่อวงจรพิเศษของอะตอม ต่อวงจรพิเศษผ่านจิตใต้สำนึก ซึ่งเราทุกคน กำลังรับรู้ กระบวนการหรือประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดนี้พร้อมๆกันในขณะนี้ มันเป็นความรู้สึก ที่เรากำลัง สัมผัสกับหัวใจของเราจริงๆ ที่เรากำลังสัมผัส กับจิตใต้สำนึกของเราอย่างลึกซึ้ง ผ่านสายลมที่กำลัง โปรยปลาย กันโชกกับสายฝนที่มันกำลัง กระเซ็นกระสายเข้ามากระทบผิวกายผม ในบ้านกลางป่า ที่ผมกำลังรู้สึก กับชีวิต ที่กำลังตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และนี่คือประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดที่เราเรียกว่าซุปเปอร์จูนเรากำลังจูนรหัสลับของชีวิต และจิตใต้สำนึกผ่านกระบวนการที่ลึกซึ้งที่สุดในระดับของซุปเปอร์จูนกระบวนการจูนจิตแบบสายฟ้าแลบ ในระดับของ warp drive ควอนตัมหรือ quantum warp drive คือการต่อวงจรด้วยการเชื่อมต่อกับสมาธิสติปัญญาและลมหายใจขอให้พวกเราทุกคนได้พบกับประสบการณ์จูนจิตในระดับที่ 5 หรือ super tuning ในระดับนี้ อย่างลึกซึ้งเช่นเดียวกันทุกๆคนจากหัวใจ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.